การฮักษาศิลินั้นบแมนแต่จะไปฮักษาศิลนแต่อยู่ในวัดการฮักษาศิลินบแมเแต่จะไปขอเอาแต่นำพระศิลนเป็นของผู้มีปัญญาปัญญาก็เป็นของผู้มีศิลศิลยอมสํารับปัญญาให้บริสุทธิ์ปัญญาก็ยอมสำรับศิลให้บริสุทธินั่นเองเปรียบเหมือนบุคคลล้างมือด้วยมือล้างตีน้วยตีนยอมทําให้สิ่งนั้นสะอาดโดยไวนั้นปัญญาก็เป็นของผู้มีศิลและศิลก็เป็นของผู้มีปัญญานั่นเอง ผู้ใดมีศินภัยเวรนั้นก็บ่วมีผู้ใดมีศินเสว่าเป็นคนที่ให้อภัยทานแก่สัตว์ทั้งหลายโดยบุญประมาณผู้ใดมีศินเสว่าเป็นคนที่บ่มีความพยาบาทบุญเบียดเบียนฉะนั้นควรแท้ที่จะหักษาสินก็ขอเจริญสิลเจริญพรทางออกตนอนยมทั้งหลายยินดีตอนรับเข้าสู่สองธรรมะก่อนนอน วันนี้อาตมาก็จะได้นำลักธรรมมากล่าวสู่ออกตอนนยมทั้งหลายได้สำหรับฟังว่าด้วยลักธรรมที่เอื่นวาเป็นอย่างเขาจึงต้องหักษาสินฮาแล้วหักษาสินหาแล้วจะได้ยังหักษาไปเพื่ออย่างแล้วการที่เขาบ่มิสินฮาในการใส่ชีวิตของตัวเองในปัจจุบันและอนาคตนั้นจะเป็นจังใดวันนี้อาตมาก็อยากบวชธรรมเรื่องบทนี้เพื่อมาตอบโจทย์ให้ออกตอนนยมทั้งหลายผู้ที่ อ่าได้ยินได้ฟังแล้วก็จะเข้าใจแจม่มแจ้งหรือผู้ที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังก็จะได้ยินได้ฟังอีกอย่างนี้ในความหมายคำว่าสิ้นหาเนี่ยทีนี้ก็หมายถึงว่าความปกติทางกายทางวาจานั่นเองหรือความหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นความสะอาดนะเป็นการกระทาที่สะอาดทางกายทางวาจาทางใจแล้วก็เป็นหางทานหรือเป็นบนพื้นฐานของการประพฤติดีทางกายทางวาจาทางใจนี่คือความหมายคำว่าศิลน แล้วสิ้นนี้เขาจะรักษาอยู่ใสนะก็คือเนาะสิ้นเนที่นี่เนาะยังให้ออกตนยมได้เข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่าการฮักษาสิ้นนั้นโบม,มนันแต่จะไปรักษาสิ้นแต่อยู่ในวัดการฮักษาสิ้น,น,นโบม,มนแต่จะไปขอเอาแต่นาพระแต่การฮักษาสิ้นนั้นก็คือการที่เฮานั้นได้สมทานอาอยุเหอนก็นได้หรือการได้เข้ามา สมปทานเอาน้ำคูบา,าจารย์ก็ได้อย่างนี้ฉันให้เข,เข้าใจว่าในสถานที่ใดก็ตามถ้าเขามีการประพฤติด,ดีทั้งกายทั้งวาจาหรือทั้งใจเนี่ยให้เข้าใจว่าในตอนนั้นเขาเป็นผู้มีศีลแล้วแต่ถ้าเมื่อใดเขามีการประพฤติซัวนะทั้งกายทั้งวาจาหรือทั้งใจโดยเฉพาะเป็นศีลห้าของคารวะนั้นเขา,าประพฤติผิดในห้าคอนิสว่าเป็นคนทีผิดศีลแล้วอย่างนี้ฉะน,นั้นเป็นสิ่งที่สําคัญว่าการทักษาศีลน,นั้นเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวกายวาจา ให้เฮาประพฤติดีประพฤติสอบหรือประพฤติตามธรรมนั่นเองอย่างนี้แล้วสิ้นนี้เฮาจะรักษาเมื่อใดออกตัวนยนยมทางลายนะสิ้นเนี่ยเฮาจะหักษาเมื่อใดก็คือยามใดก็ได้นะออกตัวนยนยมเนี่ยถ้าผูดด้ใดบ่มีศีนยามใดเวลาใดมือใดหรือตอนเศร้า,ตอ,าตอนสวยตอนแรงนั้นยามใดที่จะบ่มีศีนยามนั้นก็เป็นอมุงคุของเจ้าแหละนะบ่ม่นมุงคุซะแล้วฉะนั้นคนเฮาประพฤติดีทางกายท้งวาจาทั้งใจในเวลาเศร้าเวลาเที่ยวเวลาแรง ยามนั้นก็ซื่อว่าจะเป็นยามที่เจ้ามีสิลนแล้วอย่างนี้ยามนั้นก็เป็นยามที่เป็นมงคลของเจ้ายามนั้นก็เป็นเลิกดียามดีหุ่งดีสว่างดีของเจ้าแล้วเรงการฮักษาสิ้นนี้เขาฮักษาทุกเวลานั่นแหละนะทุกเวลาแล้วการฮักษาสิ้นนี่บบมันจะมานั่งซื้อแบบเขาเขาเคยมาเข้าใจว่าเออคนฮักษาสิ้นต้องไปนั่งซื้อนะบม่ต้องเฮ็ดยังสิคือบต้องเข้าใจแบบนั้นการฮักษาสิ้นที่คือเขาจะเฮ็ดเวียกเฮ็ดธุรกิจอยู่ในเหือนในสานแลออยู่ในที่ทํางานยู่ใส่กระยา เพียงแต่เฮ่านั้นบเหดพิษในห้าคอนนั่นก็คือเขามีสินสมบูรณ์แล้วเห็นบ่อย่างนี้แต่ถ้าจะยุ่ใส่ก็ตามเนี่ยถ้าเฮาเ็ดพิษในห้าคอนนี่สือว่าเป็นคนที่เ็ดใหสินตัวเองนั้นขาดตกบกพร่องไปเลยอย่างนี้อย่างนี้แล้วการทักษาสินนี้เขาจะได้ยังก็คือรักทักษาแล้วนะเขาจะได้ยังเป็นสิ่งตอบแทนในทีน่นี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าอน,นิสงทรงของการทักษาสินขืนหนึ่งเขาจะได้โพทรั์ที่เกิดขึ้นโดยธรรมเพราะความบป,ประมาทนั้นสอง กิตติศัพหรือความดีงามของเขานั้นจะแพ้กระจรไปยานิซึ่งเป็นความดีคุณงามความดีนั่นนะสามก็คือเป็นคนที่องอาจกล้าหาญบวกเคลื่อนอายหรือว่าบวกเกืเ้อขินบวกจะไปสู่บริษัทหรือกลุ่มคนใดก็ตามจะเป็นคนที่มีความกล้าหาญมีความองอาจนะกาเหตุกาเบากากระทาในสิ่งที่มันติดต่องอางน้นี่เอินว่าอันนี้ทรงการทักสัน้นประกันที่สามนั่นเองส่วนประการที่สี่เนี่ยที่นี้ก็คือแม้แต่จะตายก็เป็นผู้ที่บ่ลลงลืมทำกาละ ประการที่5คือเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วหรือหมดอายุไขในโลกนี้แล้วยอมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นี่คืออันที้ทรงหาประกันของการทักษาสินเอาตอนนี้ยังตั้งหลายและเราจะเห็นอีกในมุมนึงว่าสิ่ข้อนึงคือการเว้นจากการฆ่าการเบียดเบียนเนี่ยนะอันนี้ทรงที่เขาจะได้นั้นก็คือเป็นผู้มีอายุยืนมีโรคน้อยข้อที่2ก็คือถ้าผู้ใดงดเว้นจากการลักเอาสิ่งของที่เจ้าของเขงาไ่ได้ให้่ว่าจะเป็นที่รับที่แจ้งตอนานาหรือรับลางนี่ อันนี้ทรงที่เขาจะได้นั้นก็คือเป็นคนที่บ่เสื่อมจากโทรศัพท์ทีเตงนันหามาได้หรือมีโทรศัพท์อยู่แล้วก็จะบ่อทึกง,งานยังเอาไปจากโจรจากพาราซาจากงานอรนบเป็นที่หักหรือจากไฟไหม้จากน้ําท่วมอย่างนี้ก็คือสัพสมบัติเหล่านั้นก็จะปลอดภัยจากสิ่งเหล่านี้อย่างใ้เอิ้นว่าจะเป็นคนที่บ่เสื่อมจากสิ่งเหล่านี้ส่วนข้อที่สถมาผู้ใดรักษาใดสัวนวาเป็นผู้ เจตนาเป็น่อง,งดเว้นจากการพูดผิดในกามในยิ่งที่มีมารดาหักษาบิดาหักษาไอเอนองหักษางานหักษาหรือทำหักษาอันยิ่งที่มีสามีแล้วยิ่งต้องโทษอย่างนี้หรือยิ่งที่มีคู่ของแล้วอย่างนี้ก็คือเอาบอกไปประพฤติผิดคือในยิ่งที่เขามีสามีหรือสายที่เขามีภรรยาแล้วหรือเขากับบนอกใจสามีของตนหรือบนอกใจคู่ของของตนการที่เขางดเว้นบบนี้ได้เอื้อน่าอันที่สรงเท่าจะได้ในสินคอลนี้ก็คือเป็นคนที่บกโกเวนศัตรูนั่นเอง ครอบครัวก็จะอยู่เย็นเป็นสุขนะครอบครัวเหล่านั้นก็จะเป็นครอบครัวที่เอิ้นว่ายู่ด้วยกันอย่างพาสุขและมีความบรใจให้ต่อกันนะบ่มีความระแวงต่อกันนั่นเองส่วนสินคอที่4นั้นถ้าผู้ดัดงดเว้นได้นะอันที่ส่งที่เขาจะดันก็คือเป็นคนที่เว้ลคํา,าใได้ออกมาแล้วจะมีแต่คนเสื้อถือเป็นคําเว้าทีหน้าฟังเป็นคําเว้าที่ศักดิ์สิทธิ์ได้นะเป็นคําเว้าทีเว้าไปแล้วนะคนทั้งหลายเนีเนย่ยยอมหับนะเป็นนี่จึงเอิ้นว่าอันที้สง่งอีกอย่างนึงคือเป็นคนที่เว้าแล้ว นาเสือถือนั่นเองบพว่าจะเว้าในสภาหรือเบาอยู่ในบริษัทหรือเ้าอยู่ในกลุ่มคนใดนึงอยู่ในในครอบครัวสร็จนะบุตรภรรยาคนใช้คนงานก็จะเสื้อฟังเขาเพราะอย่างเพราะว่าเขามีศีลข้อที่สี่เองคือเป็นคนบ่มากาตัวส่วนข้อสุดท้ายคือข้อที่ห้านะก็คือผู้ใดงดเว้นจากการดื่มน้ำเมาคือสุราและไม่ไยเป็นติางใ้ความประมาทในทีนี้อันนี้ส่งที่เขาจะได้นั่นก็คือเป็นคนบ่วิปริตบอเเ็นไปเพื่อความเป็นบา คือเขาจะเป็นคนมีสติดีจะบ่ค่อยเป็นภาญ,ญาตอีกด้วยนะหน่สุขภาพจะแข็งแรงแล้วก็แม้แต่ความจําก็จะดีอย่างนี้บ่มีการเสื่อมสงพงกศัสับแล้วก็บ่มีการทะเลาะเบาแวงซ้งกันแล้วกันคือเขาจะยู่เย็นพาสุขก็คือเขาจะยู่ย่างพาสุล่ะยู่เย็นอย่างนี้แล้วก็เป็นคนที่มีปัญญาดีสันอาน,นิีงส่งนะเขาจะเห็นแบบนี้แล้วอีกในแง่มุมนึง่งเนาะพระพุทธเจ้าได้ตัดเอาไว้ว่าสิลเนี่ยนะเป็นของผู้มีปัญญาและปัญญาก็เป็นของผู้มีสินสินยอมสำลักปัญญาให้บริสุทธิ และปัญญาก็ยอมสำนัะสินให้บริสุทธิ์คือกันเปียกเหมือนบุคคลล้างมือด้วยมือนะล้างมือด้วยมือนมันจะสะอาดล้างตีนด้วยตีนสินและปัญญาก็เส้นเดียวกันยอมสำลักสิงกันและกันให้บริสุทธนะิ์นะซันจึงเอ่ยว่าสินเป็นของผู้มีปัญญาและปัญญาก็เป็นของผู้มีสินสินยอมสำลับปัญญาให้บริสุทธิ์ปัญญายอมสำาัะสินให้บริสุทธิ์นั่นเองอย่างนี้ในสังคมใดก็ตามถ้ามีสินแล้วยอมอยู่ภาสุบ่ว่าจะอยู่ในบริษัทใดกลุ่มคนใดครอบครัวใด ถ้ามีสิลนแล้วยอมบ่มีกันประพฤติส่วต่อกันยอมยุ่ด้วยกันอย่างภาสุขเมื่อน้ำน้ำและน้ำนมผสมกันยอมเข้ากันได้คนที่มีสิลอยู่นํากันยอมอยู่ภาสุกแล้วสังคมใดที่บ่มิสิลเขาเช่นว่ามีการฆ่ากันมีการทุบกันเบียดเบียนกันมีการลักเอาสิ่งของที่เจ้าของเขาบ่ได้มีการประพฤติพิษในคู่ครองของคนอื่นหรือนอกใจคู่ครองของตนมีการเบ้าตัวมีการซ้อโกงมีการร่ำลวงมีการดื่มน้ำเมาคือสุราและมรันเป็นดังกลมประมาทและมีการทะเลาะว่แหวนซงกันทั้งหล ฉะนั้นสังคมใดที่บบมิสิ้นเนี่ยการที่จะยู่อย่างผาสุกนั้นเป็นฐานะที่เป็นไปบ่ได้เลยก็ตอนี้ทั้งหลายฉะน,นั้นสิ้นนี่แหละเป็นธรรม,มะที่เอินว่าสันติสุขนะเอินว่าโลก,กะสันติสุขเอินว่าให้ไทยโลกนี่มีความสันติสุขใดแล้วพระเจ้าก่อได้ตัดอีกอย่างหนึ่งว่าสิ้น,นี่แหละเป็นมหาทานที่ได้มีแล้วในอดีตกําลังมีในปัจจุบันและจะมีในอนาคตสิ้นห้าเนี่ยก็คือเป็นมหาทานนั่นเองนะเป็นมหาทานคือการงดเว้นนี่คือเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการฆ่า การลักการพูดพิษการเบาตัวก,การดื่มน้ำเมานี่เป็นมหาทานผู้ใดมีศีลน,นี้สื่อว่าเป็นคนที่ให้อ,อภัยทานโดยบุรีประมาณผู้ใดมีศีลสื่อว่าเป็นคนที่บ่มีเวรผู้ใดมีศีลน,นี้สื่อว่าเป็นคนที่เอินหวาบ่พยาบาตบม่มเบียดเบียนซึ่งซาทั้งหลายสื่อว่าเป็นคนที่มีความสุขแล้วในการอยู่ในปัจจุบันและมีความสุขแล้วในอนาคตนะแล้วบุคคลมีศีลน,นั่นแหละเป็นบุคคลที่นาเคารพนายนย่ยงนานับถือน,นั่นเองสรณธรรมบทน,นี้ซึ่งเป็นหลักธรรมทีว่าด้วยเรื่องศีล คนเฮาย้อนมิสิลนั่นแหละจึงอยู่ด้วยกันอย่งางผาสสุขสันคอให้ออกทนยนมนท้งหลายจงนําเอาสิลน,นี้ไปประพติไปปฏิบัติไปพ,พิจารณาให้เกิดประโยชนต์ตนเองและประโยชน์คนอื่นนั่นเองเพื่อสร้างชีวิตของตนให้มีคนสุขและสร้างชีวิตให้คนอมครางนั้นให้อยู่เป็นสุขคอยเขาท้งหลายนั้นจงเป็นผู้มิศิลรักษาสินแล้วก็ดํารงเงินในสินแบบนี้จนตลอดชีวิตขอเจริญพร